บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับ รอ คุณนะคุณใด หรือว่าสบายดีทุกท่าน FC นะครับผม นี่ ยามแลง ยามแลงนะครับผม เดี๋ยวไปเลาะเบิ่งทุ่งนาพี่บ่าวก่อนนะครับ เผื่อ FC ที่เข้ามาใหม่ยังบ่ได้เห็นนะครับผม บรรยากาศทุ่งนานะครับ บ้านนอกบ้านนาเฮานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม FC นะ อันนี้ก็อยู่นี่ตั้งแต่เกิดก็อยู่หมู่นี้นะครับผม FC ตายก็คือสิตายหมู่นี้แหละเบิ่งทรงนะครับผม FC นะ บ่ไปไสดอกนะครับ ไป เดี๋ยวชมพื้นที่เฮ็ดนาปรังนำนะครับ FC ชมทุ่งนายามแลงๆนะครับผม สำหรับท่านที่สนใจนะครับผม นี่ก็หมาของพี่บ่าวนะ FC นะ เผื่อมี FC ถามว่าหมาใคร ควายใคร นาใคร หมาพี่บ่าว นาพ่อพี่บ่าว ควายพ่อพี่บ่าวนะครับผม บอกก่อนเดี๋ยวกัน FC ถามนะครับผม ก็เป็นชีวิตบ้านนอกนะครับผม ก็มีความสุขไปแบบหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้เป็นนาของไอ้น้องครับ นาไอ้น้องกันนะครับ ฝั่งนี้เป็นนาของพี่บ่าวนะครับผม สนิทแบงค์นะครับ หมดข้าวนาปี เกี่ยวข้าวเรียบร้อยนะ ปีนี้ถือว่าข้าวนาปีทะลุเป้านะครับผม เต็มมาเนี่ย แต่บ่บอกราคาว่าขายได้จักบาทนะครับผม แต่สำหรับเรื่องกิน กินนี่พอกิน ข้าวกินบ่ยากเลยพี่นะ กินบ่กี่สอบดอก แต่มันยากมันเนี่ยขายมันบ่พอเป็นเทื่อนะครับผม FC แต่ปีนี้ได้หลายครับ ขายได้รถหกล้อเต็มมาเนี่ยนะครับ FC นี่ครับ ควายก็สิเลาะขึ้นกินหญ้าไปนำนะครับผม ไปเบิ่งนาปรังครับ นาปรังก็ปั่นเรียบร้อยนะครับผม เมื่อวานนี้พี่ชายผมตีดิน ปั่นดินให้เรียบร้อยนะครับผม ก็รอข้าวปลูก ข้าวปลูกตัวนี้ก็แช่ไป 2 มื้อแล้วนะครับ แล้วก็เสียขึ้นมาพักให้มันออกฮาก ออกรากค่อยมาหว่านนะครับผม ไปเบิ่งว่าปั่นเดี๋ยวไปเป็นจั่งใด รูปร่างเป็นจั่งใด ต้องเฮ็ดหยังเพิ่มอีกเนี่ย เดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับ เบิ่งบรรยากาศก่อนนะ คอกควายเข้านา ก็ไฮ่ก็ยาวตลอดครับผม ปู้นครับ ปู้นแหละ สุดๆ ปู้นแหละ ไฮ่ใหญ่ก็ดีแบบนี้ครับผม ได้ข้าวหลายนะครับผม ก็เป็นลักษณะนาแบบขั้นบันไดนะครับผม แต่ว่าบ่ชันมากมายหลายปานใดครับ ก็กันแบบช่วงๆนะครับผม บ่มันเป็นที่ราบ เป็นที่เนินนิดหน่อยนะครับ พื้นที่ของบ้านพี่บ่าวนะครับ นาพี่บ่าวนะครับผม นี่ครับ มาฮอดไฮ่ที่เฮ็ดนาปรังแล้วนะครับผม นี่ตีดินเรียบร้อยนะครับผม น่าจะเอารถไถน้อยมาคราด ให้มันหม่องที่มันแบบบ่เสมอให้มันเสมอนะครับผม เดี๋ยว น่าจะก่อนหว่าน สิหว่านวันที่ 3 นะครับ ว่าวันที่ 3 นะครับ แต่เราเบิ่งเมล็ดพันธุ์ข้าวของก่อนว่ามันพร้อมที่สิให้หว่านออกฮากหรือยังนะครับผม เพราะว่าทางบ้านผมก่อนที่เพิ่นสิหว่านเพิ่นก็ ให้เม็ดพันธุ์ข้าวออกฮากก่อนนะครับ ออกรากขาวๆก่อนนะครับ แช่น้ำแล้วเอาขึ้นมาหมักไว้ให้ออกฮากนะครับผม ค่อยหว่านนะครับ ทางอื่นผมบ่แน่ใจว่าเฮ็ดคือกันหรือบ่นะครับผม พอย่างลงไปเรื่อยๆก็สิเจอห้วยนะ เอฟซี ห้วยนะครับผม ห้วยนี่ก็ปู๊นมาจากอ่างเก็บน้ำข้างเทิงนะครับผม อ่างเก็บน้ำก็ห่างจากนี่ประมาณ 500 เมตร หรือประมาณสักเกือบกิโลครับ เกือบกิโลนะครับ เกือบ 1 กิโลเมตรนะครับ ในการน้ำสไลด์ลงมาแล้วก็กักเป็นช่วงๆไว้นะครับ เพื่อที่เอาไว้ใช้ประโยชน์นะครับ บ่ว่าสิเฮ็ดนาปรังให้วัวให้ควายนะครับ ก็ขอบคุณนะครับสถานที่นะครับผม ก็ถือว่าบ้านผมก็ถือว่าน้ำท่าก็พอได้ใช้สอย ได้เฮ็ดประโยชน์นะครับผม เอฟซี นี่ ก็ถือว่าโชคดีนะครับผม หลายๆที่นะครับที่เพิ่นอยากเฮ็ดนาปรังแต่ว่าเพิ่นขาดน้ำก็เข้าใจนะครับผม มันก็น้ำก็สำคัญนะครับเนาะ ผมถือว่าโชคดีนะครับ นี่ก็กักน้ำไว้นะ ปิดบ่ให้น้ำไหล น้ำสไลด์เข้ามาหานี่นะ นี่เอา นี่ก็เดี๋ยวที่มันบ่เสมอนี่ เดี๋ยวค่อยเอารถไถน้อยมาคราดเอานะครับผม เอฟซี นะ อันนี้ก็เป็นห้วยข้างใต้อีกชั้นหนึ่งครับ ใส่แผงโซลาร์เซลล์ดูดนี่ แผงโซลาร์เซลล์หนึ่งตัว สองตัว สามตัวนะครับ เฮาบ่มีน้ำอ่างคือเขานะครับผม แต่ทางฝั่งพุ้นมีอ่าง น้ำอ่างสิไหลลงคลองแล้วไหลเข้านาเลยนะครับ แต่เฮาบ่มี เฮาต้องใส่ตัวช่วยนะครับ เอฟซี ก็สิเปลืองแหน่น้อย แต่ก็โอเคนะครับ ว่าแต่น้ำบ่ขาดก็จบนะครับ นี่ครับ เอฟซี ท่านใดสนใจนะ เอฟซี นะ นาปรังพี่บ่าวนะครับ ปั้นดิน ดินเรียบร้อย รอแต่ปรับอีกครั้งหนึ่ง เก็บงานก่อนที่จะหว่านนะครับผม เอฟซี นะ พื้นที่ก็ประมาณ ที่เฮ็ดนาปรังประมาณ 10 กว่าไร่ ประมาณ 12 ไร่นะครับ เอฟซี 12 ไร่นะครับ ดีกว่าอยู่ซื่อนะครับผม ดีกว่าอยู่ซื่อนอนตากขาซื่อนะครับ เฮ็ดนาปรัง นาปรังก็เฮ็ดง่ายกว่านาปีนะครับผม เบิ่งแค่ปุ๋ย แล้วก็ไล่นกตอนที่ออกหมาก ข้าวออกหมากนะครับ มันบ่าวอูก็เอางัวแล้วนะครับ อันนี้ครับ ห้วย หาอยู่หากินได้สบายนะ เอฟซี หอยปูปลานะครับผม ว่าแต่จะหาก็ได้กินนะครับ ไม่ต้องไปซื้อในตลาดนะครับผม นี่ หอยปูปลากุ้งนะครับ ถ้าลงปุ๊บยังได้หอยนี่ หอยจูบนี่นะครับ ใส่มองก็ได้ปลาแล้วนะครับผม เอฟซี นะ ก็ขอบคุณธรรมชาตินะครับที่สร้างสรรค์ ให้ครบนะครับผม แต่ว่าบ่ครบก็ว่า ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าตลาดตะเลิดนี่บ่ค่อยได้ไปนะครับ FC เลาะหาได้กินนะครับผม ได้กิน สำหรับ FC ท่านใดที่เข้ามาใหม่ยังบ่เห็นนะครับ ก็นี่เฮ็ดคลิป FC ได้ชมกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมนะครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องพี่บ่าวด้วยนะครับ ผิดพลาดหม่องใดก็กราบขอโทษขออภัยนะครับ ติชมมาได้นะครับผม FC นะ อ่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ